สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์นะครับจนถึงวันศุกร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายโมงครึ่งแบบนี้ทางช่องสามนะครับกระแสวันนี้สดสดร้อนๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เองนะฮะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับได้พาผู้เสียหายนะฮะสองท่านเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะครับเป็นชาวกัมพูชาไปร้องนะที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งนะครับเพราะว่าสองผัวเมียคู่นี้ครั้งหนึ่งนะฮะเคยเป็นผู้เสียหายคุณผู้ชมครับแต่หลังจากนั้นไม่กี่ปีผ่านมานะฮะ ผัวเมียคู่นี้ตกเป็นผู้ต้องหา เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงรวมถึงนะฮะมีเรื่องราวของคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยวันนี้จะพูดคุยกันนะครับกับสามท่านด้วยกันครับคุณเชียงคานยานนะฮะเป็นผู้เสียหายนะครับคุณรินนะฮะเป็นล่ามของคุณเชียงนะครับและสุดท้ายครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ผมพูดถูกไหมพี่อัจ
ถูกต้องครับ
นะขออนุญาตถามคุณเชียง
จ้ะ
คุณเชียงอายุเท่าไหร่ฮะ
เอ่อเอ่อสามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปดเป็นชาวกัมพูชานะ
จ้ะ
อ่าแล้วสามีล่ะ
สามีเอ่อสี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเป็นกัมพูชาเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
มาอยู่เมืองไทยนานหรือยัง
เอ่อก็มาอยู่มาห้าปีเก็บเก็บห้าปีแล้ว
เกือบเกือบห้าปีคือไปไปมามา
จ้ะไป
ได้พาสปอร์ตได้วีซ่า
จ้ะ
หรือไงฮะได้ได้ต้องเป็นวีซ่าสิ
วีซ่าปีต่อปีค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นวีซ่าสินะฮะ
จ้ะ
ปีต่อปี
จ้ะ
เข้ามาทำงานในเมืองไทยได้
จ้ะไป
ค้าขายในเมืองไทยได้
จ้ะเปิดบริษัท
เปิดบริษัทได้
จ้ะ
ถูกต้องใช่ไหมพี่
ต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
อ้าวโอเค ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นให้เขาเล่าก่อนดีไหม
ให้เขาเล่าก่อนก็ได้
เราได้ไหมฮะ
เราได้ค่ะ
อ้าวโอเคฮะเชิญครับ
ได้ ได้นิดหน่อยนะคะบางอย่างไม่ได้ก็พูดกัมพูชาให้
อืม ได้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 
หนอเป็นคนแพ้นะคะจ้ะ
เชิญฮะ
จ้ะ ครั้งแรกกูมา สองคน เป็นลูกน้องเองเป็นหลานสาวเองนะคะจ้ะวางใจเหมือนเราส่งของมาให้สองคนนี้เป็นคน ส่งของให้ลูกค้าแล้วก็เก็บเงินให้ลูกค้าก็โอนไปทางนู้นให้เราก่อนนี้เราพูดไทยไม่ได้
เมื่อก่อนตอนที่คุณส่งของคุณอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กัมพูชาก็
คุณอยู่กัมพูชานะตอนนั้นนะส่วนหลานสาวคุณอยู่ที่เมืองไทย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ถูกไหมฮะอยู่ที่
บางใหญ่
บางใหญ่นะ
จ้ะ
โอเค ไงต่อครับ
จ้ะก็ส่งของมา ก็วะปีสุดท้ายห้าเจ็ดก็มาเช็คของเห็นของหายไปเยอะไปสิบแปดล้าน
อืม ฮะ
ไปสิบแปดล้าน
ของหายไปสิบแปดล้าน
จ้ะ
หมายความว่าไงพี่อัด
ก็เป็นเสื้อผ้าเด็กครับที่เขาส่งมาจากกัมพูชาเนี่ย
จ้ะ
มูลค่าสิ่งของที่ส่งมาที่โกดังเนี่ยยี่สิบห้าล้านแต่ว่าพอเขาไปเช็คในสต็อกแล้วปรากฏว่าของเนี่ยหายไปในสต็อกเนี่ยสิบแปดล้าน
จ้ะ
คือนำของจากกัมพูชาส่งเข้าไทย
ครับ
จ้ะ
ผ่านมาทางหลานสาว
จ้ะ
หลานสาวเนี่ยก็จะเอาของเนี่ย
ไปส่งให้กับ
ไปส่งให้กับลูกค้า
ที่โบเบ
จ้ะ
ที่เขาส่งอ่าที่เขาที่เราที่เขารับเรารับออเดอร์เข้ามา
จ้ะ
ถูกไหมฮะ
จ้ะ
ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าล้าน
ครับ
จ้ะ
เสื้อผ้ายี่สิบห้าล้านแต่ปรากฏว่า เสื้อผ้าเนี่ยหายไป
สิบแปดล้าน
จ้ะหายไป
สิบแปดล้าน
จ้ะ
แล้วยังไงต่อ
ก็ถามสองคนนึงบอก ลูกค้ายังไม่โอนมา
อืม
จ้ะใต้ยานไปถามถึงลูกค้าชื่อวันหน้าก็บอกว่าจ่ายไปหมดแล้ว
ลูกค้าบอกจ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วใต้สองคนนี้ไม่คืนเงินมายาน จ้ะ
คือหลานเนี่ยไม่คืนเงินให้แต่รับเงินมาแล้วด้วยของนี่ก็ส่งไปแล้ว
จ้ะ จ้ะหมดแล้วหมดของของไปหมดสิบแปดล้านแต่ลูกค้าจ่ายมาให้ลูกให้สองคนลูกน้องในเสร็จแล้วแต่ของคนนั้นไม่คืนเงินมายานแค่
อืม
ก็สองคนบอกลูกค้ายังไม่โอน
อืมอืม
แต่ยานไปถามลูกค้าลูกค้าบอกโอนมาหมดแล้ว
อืม
ก็ยานไปหาอยู่บางใหญ่ให้ ไปคุยกับตำรวจบางใหญ่
ขอโทษยานนี่คือ
ยานชื่อเขาเอง
ดิฉัน
จ้าเชียน
ค่ะค่ะ
อ่าคือเหมือนกับเป็นตัวเขาอะนะฮะ
เชียน
ค่ะ
จ้า
ยานนะฮะอ่า
จ้า
ฮะยังไงต่อฮะ
ก็ลองลองลองพักมันบางใหญ่ก็ทำเอกสารให้ยาน
อืม
จ้า
ทำเอกสารให้
ไปแจ้งความ
จ้าแจ้งความจ้า
ไปแจ้งความนะทำเอกสารว่าไงบ้างครับ
เออก็ทำเอกสารก็สองคนได้รับ มีติดเงินของเชียนของยานเองจริงสิบแปดล้านรับ
ก็คือเขายอมรับ
ยอมรับ
คือหลานสาวนี่ยอมรับเลยว่าเอาเงินคุณเอาของไปส่งจริงได้รับเงินมาจริงแต่ไม่ให้คุณยอมรับว่าเป็นหนี้คุณจริงสิบแปดล้านตอนนั้นถูกไหมฮะไกลเกลี่ยกันตรงนี้
ยอมรับ จ้า จ้า จ้าจ้า จ้า
อ่ายังไงต่อ
ได้ คืนมาตาแปดแสนเอง
คืนมาแปดแสนจากสิบแปดล้าน
จ้าก็หลังจาก ถึงถึงเนี่ยหกหกหนึ่งเนี่ยไม่ได้บาทหนึ่งก็เอกสาร
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
นะฮะห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งห้าปีได้มาแค่แปดแสน
จ้ะ จ้ะ
ที่เหลือไม่ได้สักสลึงเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
ทำยังไงล่ะคราวนี้
ทีนี้ก็ไปแจ้งความแจ้งความว่าปีห้าเจ็ด
แจ้ง
อืม
ว่าหลานสาวกับ กับสามี ทำการ ยักยอก
จ้ะ
นะครับ
ครับแล้วไงต่ออภิอัดเชิญเลยครับ
ยักยอกทีนี้ปรากฏว่า <coughs> คดีก็มีการสืบสวนสอบสวนกระทั่งจนกระทั่งปีห้าเก้ามีการออกหมายจับ
อืม
ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสอง
ฮะ
นะครับ และพอตำรวจออกหมายจับเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับก็สำนวนการสอบสวนเนี่ย ก็มีการสรุปสำนวนสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการปีห้าเก้าที่จังหวัดนนทบุรี
อืม
แล้วอัยการก็มีการคืนสำนวนกลับคืนมาให้กับพนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติม ในปีห้าเก้า
อืม
นะครับในระหว่างนั้นเนี่ยทางสองสามีภรรยาเนี่ย ก็ถูกผู้ต้องหาเนี่ยที่ได้เงินไปจำนวนสิบแปดล้านกว่าเนี่ย
ครับ
ก็กลั่นแกล้งทุกรูปแบบ
กลั่นแกล้งยังไงบ้างเขากลั่นแกล้งอะไรคุณบ้าง
กลั่นแกล้งเหมือน เราเปิดบริษัทที่ประเทศไทยแล้วก็หาคนทหารตำรวจอะไรมาพามาโกดังเราบ่อยมากแล้วก็ให้ให้ไม่ให้เราอยู่ได้ จ้า
หลานคุณเนี่ยนะ
จ้าหลาน
เอาตำรวจเอาทหารมา
จ้ามาก็จริงๆมาอยากไม่อยากเราอยู่ประเทศไทยไงแพ้นี่ก็
ไม่คุณเปิดบริษัทอะไรในเมืองไทย
ก็บริษัทขายขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะ
จ้าจ้า
ปรากฏว่าเอาตำรวจเอาทหารมาทลายอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ามาทลายเราบ่อยก็เราอยู่ไม่ได้เราก็กลับบ้านเรา
ก็เลยกลับไปกัมพูชา
กลับไปกัมพูชา
อ่าแต่เงินก็ยังไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนบาทหนึ่งเลย
ลงทุนไปแล้วเงินก็หายไปของก็ไม่ได้คืน
จ้า จ้าไม่ได้คืนเลย
แถมถูกทหารตำรวจมาก่อกวนอีก
จ้า
อันนี้คือในมุมที่คุณพูดถูกไหม
ใช่ค่ะ จ้า
ยังไงต่อพี่
ทีนี้พอเขาถูกทหารเราก็ทราบอยู่เป็นระดับพันโท นะครับก็เอาพวกมาที่รับงานมามาแกล้งเขาแหละแกล้งเขาจับเขาจับอะไรแต่จริงๆคือก็เขาก็ไม่มีความผิดเพราะทุกอย่างเขาถูกต้องตามกฎหมายหมด นะครับจนกระทั่ง ปีหกสิบเนี่ย
อืมปีหกสิบนะฮะ
ปลายปี <coughs> ทางสองสามีภรรยาที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย ก็อ้างว่าไปร้องไปร้องขอความเป็นธรรม กับสำนักงานตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อืม
ที่ห้องรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับแล้วก็ ตัวสองสามีภรรยาเนี่ย นะครับ ก็มีการ อ้างว่าสองคนเนี้สร้างหลักฐานเท็จ
คือสามีภรรยาเนี่ยสร้างหลักฐานเท็จ
ใช่
เมื่อปีห้าเจ็ดไปกลั่นแกล้งเขา
ใช่ ใช่เพื่อให้เขาให้เขาต้องรับโทษทางอาญา
ให้เขายอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยเอาเงินไปสิบแปดล้าน ถูกไหมฮะ
ต้องถูกต้องแต่สิบแปดล้านนี่คือเขายอมรับอยู่แล้วว่าเขาเป็นหนี้จริง
อ่า อืมอืม
แต่เขาอ้างว่าทางสองสามีภรรยาเนี่ยไปสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาแล้วทำให้เขาถูกออกหมายจับ
แต่ในเมื่อเขาก็ยอมรับอยู่แล้วเนี่ย
จ้ะ
มันก็ไม่มีผลเหรอฮะ
ไม่มีผล
เพราะว่าเขากลับมาอ้างว่าถูกกลั่นแกล้ง
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะฉะนั้นไอ้สิบแปดล้านนั้นเขากำลังจะยืนยันในช่วงนี้ว่าไม่จริง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องทีนี้ปรากฏว่า พอ ในปีหกสิบเนี่ยที่เข้ามาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็มี รองผู้กำกับคนหนึ่ง ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกัน
อ่า
นะครับซึ่งเป็นฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย
รองผู้กำกับนะ
รองผู้กำกับ
อ่าฮะ
ยศพันตำรวจโท
ครับ
ได้โทรศัพท์ไปหาพนักงานสอบสวนในคดีนี้
ที่
ที่สภ.บางใหญ่
บางใหญ่นะโอเคฮะ
นะครับ ให้นำสำเนาการสอบสวนของคดีนี้ทั้งแฟ้ม นะครับ มาให้ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อืม
ซึ่งวันนั้นทางพนักงานสอบสวนคนนี้นะครับ ก็ได้นำสำเนาการสอบสวนมาแต่มาพร้อมกับหัวหน้างานสอบสวนด้วยเพื่อให้มาเป็นพยาน
พยานว่าเนี่ยทางรองผู้กำกับท่านเนี้ย
ได้เรียกมา
ได้เรียกเอกสารชุดนี้มาจริงๆมาก็มาด้วยกันทั้งคู่
ใช่ ซึ่ง ก็มาด้วยกันทั้งคู่
อ่า
พอมาถึงห้องรับรองร้องทุกข์เนี่ยนะครับบอกว่ามีผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยนั่งอยู่แล้วนั่งรออยู่แล้ว
นั่งอยู่กับทางรองผู้กำกับ
ใช่ถูกต้อง แล้วทางรองผู้กำกับก็มีสารวัตรหญิงฝ่ายอำนวยการมานั่งด้วย
อืม
เพื่อให้มาเป็นสักขีพยาน
ครับ
อ่าโดยที่เอาพนักงานสอบสวนกับหัวหน้างานสอบสวนเข้ามานั่งด้วย นะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ขอสำเนาการสอบสวนของคดีนี้ทั้งหมดนะครับที่เป็นเล่มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเล่มเนี่ย
อืม เล่มนี้เลยนะฮะ
เล่มนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ ก็จะมีคำให้การ จะมีคำให้การของผู้เสียหายในคดีนี้
เมื่อปีห้าเจ็ด
เมื่อปีห้าเจ็ด
อ่า
นะครับคำให้การของผู้เสียหายทั้งหมด
ทั้งหมดนะฮะที่ว่ายอมรับว่าฉันเอ่อเอาเสื้อผ้าไปขายจริงได้รับเงินมาแต่ไม่เอาให้คืนกับทางเจ้าของเขานู่นนี่นั่นอยู่ในนี้หมด
ทุกอย่าง ใช่ คือ คือเป็นคำให้การของผู้เสียหาย
อืม
ก็คือของเสียงคันยานของสามี นะครับก็จะมีบัญชีประทุษร้ายสิบแปดล้านห้า
อ่า
นะครับที่ถูก
เอาผมขอขอโชว์ให้กล้องดูสักนิดนึงครับพี่ นี่นะฮะ
นี่นะครับบัญชีประทุษร้ายนะครับ
อ่า นี่นะฮะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนก็คือว่ามีคำให้การ มีรายงานประจำวันคดี นะครับ
อืม
มีคำให้การของ ของผู้เสียหาย นะครับ
นี่นะฮะ
ในคดี เดี๋ยวจะได้ดูเราจะได้เข้าใจเลยว่าการค้าสำนวนทำกันยังไง
ค้าสำนวนนะใช้คำว่าค้าสำนวนนะแต่นี่พี่อัดยกอยู่คนเดียวนะผมไม่ได้จับนะมีอะไรก็ไปคุยกับพี่อัดแล้วกัน
นะครับนี่ครับ ไม่เป็นไรผมผมรับผิดชอบผมรับผิดชอบ
อ่า
นี่คือคำให้การของพยาน ที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับ
ครับ
อ่ามีบัญชีส่วนเอา แผนที่เกิดเหตุ
อืม
แผนที่เกิดเหตุของที่ผู้เสียหายไปชี้ที่เกิดเหตุสถานที่มีการ นะครับ กระทำผิด
อ่าฮะ ก็เรียกว่าหลักฐานในปีห้าเจ็ดอยู่ในนี้หมดนี่คือ
ยังไม่ยังไม่แค่นี้เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง
อ่าเชิญฮะ
อ่าอันนี้คือคำให้การของผู้เสียหาย
คำให้การของผู้เสียหายนะก็คือตัวเขานะ
อ่าคำ อ่าคำให้การของพยาน
อ่า
คำให้การของพยานในคดีนี้ นะครับ
พยานคือ
พยานที่มายืนยันว่าทางเนี้ย
โดนโกงจริง
โดนโกงจริง
อ่า นะฮะ
ภาพการชี้สถานที่เกิดเหตุ นะครับ
อ่า
ไอ้ที่ไอ้ที่แสบสุดๆก็คืออะไรไหมครับ
อะไรฮะ แสบสุดๆนะอันนี้แสบสุดๆแล้วนะ
อ่า แสบสุดๆ
คืออะไรฮะแสบสุดๆ
ไอ้ที่บันทึกจับกุมก็มีนะ
อันนี้บันทึกจับกุมคือจับกุมทางฝั่งนู้น
ใช่ฝั่งโน้นก็มี
นะหลานคุณนะผัวเมียคู่นู้นนะไม่ใช่คุณนะอ่า
อ่า ครับ
อะไรฮะแสบสุดๆคืออะไรครับพี่อัด
เดี๋ยวให้ดู
อ่ะเดี๋ยวนะฮะลองเปิดดู อ่านี่เจอละ นี่นะครับ ถูกไหม
ถูกครับ
อ่ะเจอไหมฮะ
นะครับ อันนี้คือแสบสุดๆก็คือว่า เอกสารสั่งฟ้องจากพนักงานสอบสวนไปยังพนักงานอัยการ รายงานการสอบสวน
อืม
ไปอยู่ในมือผู้ต้องหาทั้งสองได้ไง
รายงานการสอบสวน
สอบสวน
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์อยู่ในมือของใครได้เลยนอกจากพนักงานสอบสวน
แต่อันนี้ไปอยู่ในมือ
ในมือผู้ต้องหาทั้งสอง และก็อยู่ในมือของทนายฟาร์มได้อย่างไร
อ้าว
นี่รายงานการสอบสวนนะครับ
นี่คือการค้าสำนวนเนี่ยเหรอ
นี่คืออ่าเนี่ยรายงานการสอบสวนนี่คือจะบอกเลยว่า พฤติการของคดีเป็นยังไงทำไมเขาถึงสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการ
อ่า
นะครับ นี่คือ รายงานการสอบสวน
คือเรียกว่าข้อมูลทั้งหมดน่ะของทางฝั่งนี้ที่มีการให้การไว้ให้ปากคำไว้หลักฐานพยานต่างๆนานาเนี่ย ไปอยู่กับทาง
ผู้ต้องหาทั้งสอง
ผู้ต้องหาทั้งสองคนซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะถือตัวนี้เลย
ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะ ใครเอาไปได้นอกจากพนักงานสอบสวนอยู่ในความครอบครอง
อ่ะ โอเคเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยว่าแล้วในเมื่อยืนยันว่ามันอยู่ในมือของผู้ต้องหาไม่ได้ แต่ทำไม ถึงไปอยู่
ได้
เดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับผู้ชมครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยนะฮะถึงเรื่องราวที่ทางชาวต่างชาตินะชาวเพื่อนบ้านเนี่ยแหละฮะชาวกัมพูชานะครับ เมื่อก่อนนี้นะฮะเรียกว่าเป็นผู้เสียหายปัจจุบันกลายเป็นผู้ต้องหากลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนะครับซึ่งเมื่อกี้ทางพี่อาจเองก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าผัวเมียคู่นี้เนี่ยนะครับมีหลานสาวนะฮะแล้วก็หลานเขยอยู่ที่ประเทศไทยตัวเขาเองเนี่ยได้มีการส่งเสื้อผ้าให้มาขายในเมืองไทยนะจากกัมพูชาเนี่ยปรากฏว่าขายได้เนี่ยนะครับสิบแปดล้านบาทแทนที่จะเอาเงินเนี่ยให้กับทางผู้เป็นเจ้าของหรือเป็นน้าเนี่ยปรากฏไม่ให้ เอาเงินไปใช้เองน้าก็เลยแจ้งความจับเอาไว้เมื่อปีห้าเจ็ดนะที่บางใหญ่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นนะก็ได้มีการตกลงกันพยานก็มีสถานที่เกิดเหตุก็มีมีคนไปชี้จุดก็มีต่างๆนานานะครับจนกระทั่งสุดท้ายทางฝั่งนู้นยอมทำข้อตกลงว่าเป็นหนี้จริงสิบแปดล้านบาทจะชดใช้ให้ หลังจากนั้นนะเหตุการณ์ผ่านมาถึงปีหกสิบอยู่ดีๆนะฮะมีรองผู้กำกับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งได้มีการไปขอเรียกสำนวนมาจากบางใหญ่
ใช่
ถูกไหมฮะ
ก็ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่า
อ่า
ทางในวันที่ ที่มีการเรียกสำนวนเนี่ยนะครับก็มีการเรียกทางพนักงานสอบสวนเรียกพนักงานสอบสวน
อืม
มาเป็นพยานเนี่ยนะครับแล้วก็มีสารวัตรอำนวยการอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ตัว รองผู้กำกับฝ่ายอำนวยการเนี่ยก็เปิดสำนวนการสอบสวนเนี่ยแล้วก็บอกต่อหน้าพนักงานสอบสวนต่อหน้าตัวผู้ต้องหาทั้งสอง ว่าให้คุณทำผิดระเบียบนะทำทำอย่างนั้นอย่างนี้ผิดระเบียบลักษณะเหมือนข่มขู่ให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเกิดความหวาดกลัว
กลัว ฮะ
หลังเพราะว่าน้องเขาเป็นร้อยตำรวจโท
อืม
ทีนี้ หลังจากนั้นเขาก็จะพูดมาคำหนึ่งว่าเนี่ยผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ย ไม่อยากเอาเรื่องนะ ให้เอาสำนวนนี้ทิ้งไว้ สำนวนที่ผมแสดงเมื่อสักครู่นะครับให้ทิ้งไว้ทั้งแฟ้มเนี่ย
อืม เออซึ่งจริงๆมันทำอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์เรียกสำนวนการสอบสวนมาดูด้วย
คือจริงๆแล้วสำนวนนี่ต้องเอากลับไปที่สภหรือสนเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ซึ่งจริงคือไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกสำนวนมาดูด้วย
เอาออกมาก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นอยู่ในความครอบครองของพนักงานสอบสวนไม่ได้เลย
แล้วอย่างนี้ทำไมก็ทางทางบางใหญ่ถึงยอมที่จะไป
ก็เขาเองเนี่ยเขา
ถือว่าเป็นยศน้อยกว่า
เป็นยศน้อยกว่าแล้วก็ทาง
อ่า
พันตำรวจโทคนนี้อ้างว่ามีคนมาร้องขอความเป็นธรรม
อืม
ซึ่งจะเอาผิดกับพนักงานสอบสวนคนนี้
ฮะ
ซึ่งเขาอ้างว่าเขาอยากช่วย
ครับ
ซึ่งการกระทำของพนักงานของพันตำรวจโทคนนี้ถือว่าอุกอาจมากใช้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งเป็นศูนย์รับรองร้องทุกข์ที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนเนี่ยมาทำการ เอาสำนวนการสอบสวนเนี่ยมาจากพนักงานสอบสวนโดยไม่ชอบ
อืมทำไมทำไมพี่อัดถึงมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นการค้าสำนวน
คือหลังจากที่เรารับเรื่องราวร้องทุกข์จากสองสามีภรรยาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
เราก็ไปดูว่าทำไมเขาถึงถูกสั่งฟ้อง ถึงศาลจังหวัดนนทบุรีถึงประทับรับฟ้องมีมูล เราก็ไปคัดเอกสารมา
เดี๋ยวนะพี่สุดท้ายเขาโดนฟ้องยังไง
ก็คืออ่าเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จสร้างหลักฐานเท็จ นะครับศาลประทับรับฟ้องมีมูล
ก็คือหมายความว่าทางรองผู้กำกับท่านนั้นเนี่ย
เอาสำนวนการสอบสวนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้ทนายความที่เป็นดาบตำรวจที่เป็นลูกน้องตัวเองอดีตเนี่ยพันตำรวจโทคนนี้เคยเป็นสวปที่สภ.ปากเกร็ด
อ่า อืม
แล้วทนายความเนี่ยที่เป็นดาบตำรวจเนี่ย เราออกจากตำรวจมาเป็นทนายความเนี่ยเป็นดาบตำรวจอยู่ที่สภ.ปากเกร็ดซึ่งเคยเป็นลูกน้องเก่าของพันตำรวจโทคนนี้
อืม
นะครับ
ก็เลยเอาเรื่องนี้
เอาสำเนาการสอบสวนทั้งหมดอะไปฟ้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีให้กับผู้ต้องหาทั้งสองที่ได้สำนวนจากพนักงานสอบสวนไป
ให้ทำ ทางฝั่งนู้นก็จากกลายจากผู้ต้องหากลายเป็นผู้เสียหาย
ทั้งแฟ้ม ผู้เสียหาย
จากฝั่งนี้ผู้เสียหาย
เป็นผู้ต้องหา
กลายเป็นผู้ต้องหาแทน
พร้อมพยาน
สลับกัน
พยานด้วยนะครับ
พยานหมายถึง
พยานที่มายืนยันว่าทางนี้ถูกฉ้อโกง
กลายเป็น
ผู้ต้องหาด้วย
กลายผู้ต้องหาด้วยกลายเป็นพยานเท็จ
ใช่ถูกต้อง
จ้ะ
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ความจริงค่ะ
โอ้โห
แล้ว หลังจากที่เราตรวจสอบเอกสารแล้วเพราะว่าเป็นเอกสารที่เป็นสำเนาการสอบสวนของคดีนี้ทั้งหมดซึ่งเป็นการนำสำเนาการสอบสวนไปฟ้องศาลโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ได้ไปคุยกับทางพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเกี่ยวกับคดีของเขาด้วยเพราะว่าพนักงานสอบสวนสภ.บางใหญ่อะเพิ่งส่งสำเนาเพิ่งส่งคำฟ้องเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยนะครับที่มีการสั่งให้สอบเพิ่มเติมเมื่อปีห้าเก้านะไปให้พนักงานอัยการวันที่หก เดือนที่ผ่านมา
อืม
โดยการสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสอง ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์นายจ้าง
ไม่ถึงทางฝั่งนู้นถูกไหมฮะ
ครับตอนนั้นมันมีคดีที่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยถูก ถูกฟ้องจากพนักงานสอบสวนไปยังพนักงานอัยการในข้อหาลักทรัพย์นายจ้าง
อาจจะต้องให้พี่อัดอธิบายให้เคลียร์กว่านี้สักนิดหนึ่งคุณผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านจะไม่เข้าใจ
คือคดีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ <coughs> คือ คดีที่ที่สองคนผัวเมียเนี่ย
อืม
ที่เป็นชาวกัมพูชาเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับหลานสาวกับกับผัวเขาเนี่ย
อืม
ในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างมีคดีหนึ่ง เสร็จแล้วทางสองผู้ต้องหาที่เป็นหลานสาวของเขาครับ นำสำนวนการสอบสวนที่ได้จากรองผู้กำกับเนี่ย
อืม
ไปฟ้องด้านทนายความไปไต่สวนฟ้องและศาลประทับรับฟ้องมีมูล
ก็คือทางนี้เป็นผู้ต้องหาอ่า
อันนี้เป็นผู้ต้องหาพร้อมพยานนะครับมีมีนี่มีคดีหนึ่ง
อ่า ครับครับ
อ่าซึ่ง จากการที่เราได้หลักฐานทั้งหมดมาเนี่ยเราพบเลยว่าทางพนักงานสอบสวนกับทางพันตำรวจโทคนนี้ที่เป็นรองผู้กำกับสอบสวนเนี่ย กระทำโดยไม่ชอบ นะครับ
อืม
ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อ ผู้เสียหายทั้งสองกับพยาน
แล้วเรามั่นใจได้ไงว่าว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ก็เราได้มีการพูดคุยกันแล้วต่อ
พูดคุยกับใครครับพี่
กับผู้กำกับสภ.บางใหญ่ ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ได้มีการพูดคุยว่า
ก็เนี่ยก็ถามว่าเรื่องราวเป็นมายังไงโดยที่เอาพนักงานสอบสวนมาคุยด้วยก็ได้มีการ
ก็คือพนักงานสอบสวนที่ได้มีการนำเอาเอกสารเนี้ยผมขอผมขอหน่อยอ่ะเอาเอกสารอันเนี้ยนะฮะไปให้กับทางรองผู้กำกับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง
ก็ทุกคนก็ยืนยัน
ก็เรียกมาสอบแล้ว
เรียกมาสอบทุกคนก็ยืนยัน
เขาบอกว่าไงทางนั้น
เขาก็ยอมรับว่าเรียกมาจริงเอามาจริง
เรียกไปจริง
เอามาจริง
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ซึ่งมันไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่มีสิทธิ์เลย
ตามปวิทยาไม่สามารถเรียกสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนมาให้ได้
อ่าแล้วณวันนี้จะทำยังไงกันต่อไปในมุมของพี่
ก็ตอนนี้เราก็ร้องท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขซึ่งเมื่อเช้าท่านก็ให้ทาง รองผู้การวัชรินทร์ประสบดี
ครับ
นะครับมารับเรื่องราวแล้วก็เร่งดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเอาผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง
ครับ
ซึ่งเราเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าการที่ทางรองผู้กำกับคนนี้ใช้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งเป็นศูนย์รับรองร้องทุกข์เนี่ย นะครับให้กับประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมนะ
อืม
มาเป็นห้องที่ทำนำ กระทำผิด กฎหมายเนี่ยโดยนำสำนวนการสอบสวน ซึ่งไม่มีสิทธิ์เอามาเนี่ยนะครับไปให้ผู้ต้องหาทั้งสองไปฟ้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
อืม แล้วเอ่ออันนี้อย่างนี้เขาเรียกค้าสำนวน
อันนี้คือการเรียกว่านำสำนวน เรียกว่านำซึ่งนำไปซึ่งเอกสารทางราชการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
นะครับก็คือค้าสำนวนนี่แหละนะครับ
ฮะแล้วแล้วทางฝั่งนี้เขาได้มีการถูกข่มขู่หรืออะไรยังไงบ้างไหม
ก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาร้องผมเนี่ย นะครับตอนที่เขายังเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาถูก มิจฉาชีพทำการหลอกลวงเขาต้องเสียเงินจำนวนหลายแสนบาท
คือถูกหลอกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งจากสองสามีภรรยาเนี่ยโดยการไปจ้างทหารจ้างตำรวจ
ยังไงบ้าง อ่า ก็ที่เมื่อกี้ที่เขาเล่ามาให้ฟัง
ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับว่า
อ่า
มากลั่นแกล้งไม่ให้เขาจนเขาไม่สามารถประกอบอาชีพในเมืองไทยได้จนต้องกลับไปอยู่กัมพูชา
อืม แล้วณวันนี้เนี่ยสองผัวเมียคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน
อยู่เมืองไทยอยู่อย่างสบายนะครับแล้วก็รวมผู้หญิงเนี่ยที่เป็นหลานสาวก็เนี่ย
หลานสาว
มีหมายจับจากประเทศเขมรจากกัมพูชาด้วย
จากกัมพูชาด้วย
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ซึ่งเมื่อเช้าเราก็ได้ยื่นหมายจับเนี่ยให้กับทางตัวแทนของท่าน
อืม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่าเนี่ยทำไมมีหมายจับทำไมถึงไม่ดำเนินการจับตัวผู้ต้องหาที่เป็นหลานสาวเขา
อืม
ในคดีฉ้อโกงที่ประเทศกัมพูชา
อืม
นะครับ
นะฮะอ้าวโอเคเดี๋ยวพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะคงจะต้องถามว่าณวันนี้จะทำยังไงกันต่อไปนะฮะแล้วก็ทาง รองผู้กำกับท่านนั้น รู้ตัวหรือยังได้มีการออกมาพูดคุยอะไรกันบ้างหรือยังนะฮะอ่ะเดี๋ยวกลับมาฮะเดี๋ยวกลับมาคุยครับ
รู้เรียบร้อยแล้ว
เอาละคุณผู้ชมครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะพี่อัดครับในวันนี้เองเนี่ยนะฮะทางพี่อัดได้มีการไปร้องเรียบร้อยแล้วและทางรองผู้กำกับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งเขารู้ตัวหรือยังฮะว่าพี่อัดไปร้อง
เขาทราบแล้ว เขาทราบแล้วแล้วเขายอมรับแล้วก็เขาพูดกับผมว่า
เขาออกมายอมรับไหม
ก็ทางนู้นเขาไม่รับความเป็นธรรมผมบอกมันไม่เกี่ยว
เขาเขาเหตุผลว่าไงนะทางนู้นไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไงอะฮะ
ไม่รับความเป็นธรรม บอกเขาบอกว่าทางนู้นเป็นหนี้ผมบอกมันไม่เกี่ยวประเด็นคือคุณเอาสำนวนการสอบสวนน่ะโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไปได้ไง
อืม
เพราะว่าคุณน่ะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณรู้อยู่แล้วว่า สำนวนการสอบสวนเนี่ยจะเอามาจากพนักงานสอบสวนไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
และจะไปให้ผู้ต้องหาหรือให้ไปให้ลูกน้องคุณที่เป็นอดีตดาบตำรวจที่เป็นทนายฟาร์มเนี่ย
เออ
ไปฟ้องศาลไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เออผมบอกได้เลยว่าคุณทำผิดกฎหมาย
ฮะ
เออเขาบอกเขาขอความเห็นใจ
เขาเขาขอความเห็นใจ
เออผมบอกผมไม่ผมไม่เคยให้ความเห็นใจกับตำรวจที่ประพฤติไม่ชอบอยู่แล้ว
ขอความเห็นใจยังไงเขาบอก
ก็คืออย่าฟ้องร้องเขาอย่าดำเนินการกับเขา
อ้าวแล้วไปทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ผมบอกว่า เพราะเพราะคุณเนี่ยทำให้ผู้เสียหายกลายเป็นผู้ต้องหา
เออ
ซึ่งอันนี้คุณต้องรับผิดชอบผมบอกงี้
แล้วอย่างเงี้ยเขาจะได้เงินคืนไหม
เดี๋ยวไอ้นั่นเป็นเรื่องของกระบวนการที่เราต้องดำเนินการให้ช่วยเหลือเขาอยู่แล้วทางคดี
คือพี่ก็จะไล่เบี้ยต่อไป
ในเบี้ยต่อไปแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมีการฟ้องนะครับตัวพันตำรวจโทคนนี้
ฟ้องแน่
ฟ้องแน่นอนต่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางพร้อมพนักงานสอบสวนในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของสำนวน แล้วนำสำนวนเนี่ยมาให้กับทางพันตำรวจโทคนนี้ฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองนำไปซึ่งเอกสารทางราชการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ฟ้องทนายฟาร์มด้วย ทนายฟาร์มที่เป็นดาบตำรวจเอาสำนวนการสอบสวนเนี่ยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปฟ้องศาลจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งมันไม่ได้
ซึ่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งเรากำลังพิจารณาอยู่ว่าเราจะฟ้องผู้พิพากษาคนนี้ด้วยหรือไม่ที่ประทับรับฟ้องมีมูล เพราะ
นี่คือไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าการที่ประทับรับฟ้องมีมูลเนี่ยสำนวนการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันจะไปฟ้องไม่ได้
อือฮึ
เพราะว่าคดีเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเขาเป็นผู้เสียหายในคดีแจ้งความในคดีที่ถูกฉ้อโกงถูกไหมครับ ระหว่างอัยการกำลังพิจารณาคดีอยู่ และจะแจ้งความเท็จยังไง
พี่อาจพูดอย่างนี้พี่อาจจะไม่กลายเป็นการร้องเป็นเป็นเป็นการไปไป
ไม่คืออันนี้คือต้องถามว่าในคำฟ้องนะครับในท้ายคำฟ้องของ
ไป
ในฉบับนี้นะครับที่ผมคัดมาจากศาลเนี่ย มันเห็นได้ชัดนะครับว่า เขาเขียนท้ายคำฟ้องเลยว่าเอกสารเนี่ย มาโดยอะไรและอย่างเนี้ยผมถามว่านักกฎหมายทั่วประเทศก็ได้นะครับหรือ หรือที่ไหนก็ได้เอกสารแบบนี้เนี่ยเอาไปไต่สวนมูลฟ้องได้อย่างไร มันไม่ได้ขอโดยหมายศาลนะครับมันเป็นการเอาไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
คือทนายคนนั้นโดนแน่
โดนแน่นอน
โดนแน่นอนนะฮะอ่ะแล้วแล้วอย่างนี้ทางทางเอ่อเอ่อคนที่สอบที่เอามาให้เนี่ยก็ต้องโดน
ก็เป็นเจ้าของสำนวนคุณเอามาให้คนอื่นได้ยังไง
อ๋อ
มันอยู่ในความครอบครองของคุณนะ
ฮะ
คุณไม่มีสิทธิ์ให้คนอื่นนะครับ
คือเรื่องนี้นี่มันชัดชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันชัดเจนทุกอย่างเพราะว่าเราไม่ได้มีการ สอบสวนกันไปแล้วเบื้องต้น
ฮะ
นะครับแล้วเขาก็ยอมรับกันหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
หลังจากนี้พี่จะทำยังไง
ก็ฟ้องกล่าวรูดอะ
ฟ้องเสร็จ ทางนี้
ในส่วนทางคดีนี้เราก็แต่งทนายเนี่ย มาแก้ให้เขานะครับในคดีที่เขาโดนเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จและสร้างหลักฐานเท็จเนี่ย เราก็แต่งทนายให้เรียบร้อยแล้วให้เขาแก้ต่างให้เขานะครับและในส่วนคดีที่เขาเป็นผู้เสียหายเราก็เอาทนายเป็นโจทก์ร่วม
ครับ
ในการที่จะฟ้องผู้ต้องหาทั้งสอง
พี่อาจผมขออนุญาตนิดนึงและเหตุผลอะไรที่ทางรองผู้กำกับท่านนั้นเนี่ยเขายอมช่วยฝั่งนู้น
เราเชื่อว่าน่าจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อย่างเช่น
ก็เงินที่ได้จากทางนี้ไปก็สิบแปดล้านกว่า
อืม
นะครับและทางผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยก็มีการใช้คนมีสีไม่ว่าจะเป็นทหารมีทั้งตำรวจเข้ามากลั่นแกล้งเขาก็เราก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าการที่มาแกล้งตรวจค้นเขาจับกุมเขาทั้งทั้งที่ไม่มี ทำอะไรเขาได้เลยทั้งทั้งที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
อืม
มันก็เห็นอยู่แล้วว่ามีการใช้ทั้งอิทธิพลใช้ทั้งเงินที่ได้จากการฉ้อโกงเข้าไปเนี่ยไปกลั่นแกล้งสองสามีภรรยาไม่ให้ทำธุรกิจประกอบอาชีพได้
อืม
อันแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าไม่มีผลประโยชน์พันตำรวจโทคนนี้เนี่ยจะเอาสำนวนการสอบสวนเนี่ยจากพนักงานสอบสวนไปให้ทนายความที่เป็นลูกน้องเก่าของตัวเองได้อย่างไร
คือทั้งๆที่เขาเองก็เป็นตำรวจนะเนอะ
ก็จริงๆผมบอกผมบอกได้เลยว่าเงินไม่เข้าใครออกใคร
ทำไมถึงยังถึงยังทำอย่างนี้ได้ผมงงมากเลย อืม
นะครับเงินไม่เข้าใครออกใครเงินสามารถง้างได้ทุกอย่าง
ฮะ
เงินสามารถง้างกระบวนการยุติธรรมได้ทุกอย่าง
ณวันนี้เองเนี่ยทางฝั่งคู่กรณีของเขานะคือหลานเขาเนี่ยผมเมียพูดแล้วนะติดต่อมาไหม
ไม่ค่ะ
เงียบเลย
เงียบเลย
คือสัปดาห์ที่แล้วได้ได้ทราบจากผู้กำกับบางใหญ่
ฮะ
ว่าเข้ามาก็บอกเขาขอกลับไปคิดดูก่อน
กลับไปคิดว่าอะไร
ว่าจะจ่ายเงินคืนไหม
อ้าว หมายความว่าไงเนี่ยผมงงแล้ว
แต่เขาแจ้งให้ทนายความมาแจ้งกับผม
อ่า
เขาบอกว่าเขายินดีสู้
ยินดีสู้
ครับ
ยินดีสู้ว่าว่าเขาไม่ผิด
สู้สู้เขาเขาไม่ผิด
ว่าเขาถูกกลั่นแกล้งจริงๆ
ใช่เขาบอกเขาถูกกลั่นแกล้งจริงซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่สนใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสัปดาห์เนี้ย เดี๋ยวผมก็จะทำหนังสือถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง นะครับท่านสุทธิวงศ์วงศ์ปิ่น
อืม ฮะ
ให้ เอาหมายจับเนี่ยให้ให้ตมจับหลานสาวเขาที่มีหมายจับจากศาลเขมร
โดนแน่
โดนแน่นอน
จ้ะ
โอ้โห พี่อาจครับ ไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าค้าสำนวนอะไรของพี่
คือ ที่มีหลักฐานชัดๆเนี่ย ที่ผมที่ผมได้มานี่คือเป็นคดีที่สองคดีแรกเนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้มีคำสั่งไล่ออกพนักงานสอบสวนสน.บรมงคลคนหนึ่งที่ผมจับได้มีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานนั้นไล่ออกไปคนหนึ่งละ
อ่าฮะ
คนนี้เป็นคนที่สองที่ผมรับดำเนินการ
ถ้าโทษจะน่าจะโดนอะไรฮะคน
ก็ให้ออกราชการแล้วก็ติดคุกด้วยนะไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี
ติดคุกด้วย
นะครับแล้วก็ให้ออกราชการด้วย
แน่ๆเลย
แน่ๆอันนี้หลักฐานค่อนข้างชัดเจนเพราะสำนวนการสอบสวนพวกนี้มันมันไปปรากฏไม่ได้
แล้วแล้ววันที่เขาเจอพี่ทางล้มกับคนที่เขาเจอพี่แล้วเขาบอกว่าขอความเห็นใจจากพี่เนี่ย
ใช่ครับ
เออเขาสีหน้าเป็นยังไง
เขาก็ไม่เห็นเขาวิตกกังวลเพราะว่าวันนั้นที่มีก็มีผู้กำกับสภ.บางใหญ่นั่งอยู่ด้วยมีพนักงานสอบสวนนั่งอยู่ด้วย ที่เขาคุยกับผม
เหรอ
ก็ไม่เห็นวิตกกังวลเพียงแต่เขาเขาบอกเขาขอความเห็นใจ
เท่านั้นเอง
แต่ผมไม่เห็นใจหรอกเพราะว่าผม ไม่เคยปราณีใครอยู่แล้วเพราะว่าถ้าคนที่ทำผิดกฎหมายผมไม่เคยปราณี
อ้าวโอเคนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางคุณอัจฉริยะเนี่ยเข้ามาดูแลสบายใจขึ้นไหมฮะ
สบายใจค่ะ
สบายใจเนอะรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยแบบนี้กับคุณไหม
จ้า
เสียใจค่ะ
เสียใจมากค่ะ
เสียใจยังไงฮะ
ก็เราเป็นคน เออแผบก็ทาយើងដូចអស់លុយហើយ
ทรัพย์สินหมดแล้วก็ต้องมารับทุกข์มาเป็นผู้ต้องหาค่ะ
ចា ចា
อืม
ค่ะ
ហើយយើងនឹងលក់ផ្ទះលក់អីនៅប្រទេសយើងអស់
บ้านที่อยู่ที่ทรัพย์สินที่ฝั่งนู้นที่จะขายหมดที่ชิ้นที่จะใช้นี่ยังไม่หมดอีกค่ะ
ចា
โอ้ฮะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกเสียใจไหมกับ
เสียใจมาก
ขอโทษนะกับบุคคล ที่เป็นตำรวจทำแบบนี้
ก็ថាឈឺចិត្តអត់ដែរដូចថាអឺប៉ូលីសនៅស្រុកថៃដែលធ្វើអញ្ចឹង
ការពិតយើងអត់អត់ខឹងអីអ្នកណាទាំងអស់យើងខឹងតែពីរនាក់ដែលបោកលុយយើងតែប៉ុណ្ណោះ
เขาไม่เสียใจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำแต่เขาจะเสียใจคนที่หลานเขาทำ
อ๋อ
ចា
ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้นะฮะ
ค่ะ
ចាចា ចា
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะคะจ้ะ